สวัสดีครับผมอดีตอาสาสมัครทหารพรานบัวพันธ์ ปุกกลาง สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 ผมเข้ารับราชการทหารพรานวันที่ 1 ตุลาคม 2526 ของค่ายปักธงชัย เมื่อปี 2529 ผมได้ มาปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนที่อำเภอบ้านกรวดร่วมกับพี่น้องทหารพราน 3 กองร้อย ซึ่งมีกองร้อยทหารพรานจู่โจม 911 947 956 และทหารยิงสนับสนุนซึ่งเมื่อปี 2529 นั้น ทางหน่วยเหนือมีคำสั่งให้ กำลังพลชค513กวาดล้างฝ่ายทหารของ เฮงสำดินที่มาตั้งฐานปฏิบัติการในแผ่นดินไทยที่บริเวณเนิน538ในช่วงเดือนตุลาคม ได้ทำการ ขึ้นพิสูจน์ทราบที่เนิน538แล้วปรากฏว่ามีฐานปฏิบัติการของทหารเวียดนามเฮงสำดินอยู่จริง จึงได้จัดกำลังพล ขึ้นไป3 กองร้อยเพื่อ กวาดล้าง และขับไล่ทหารเวียดนามเฮงสำดินให้ออกจากพื้นที่แผ่นดินไทยแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นวันที่เท่าไหร่แต่ผมจำได้ประมาณ10 กว่าวันที่เราจะปะทะกัน วันหนึ่งประมาณ3 รอบ เช้า เที่ยงบ่ายเราจะ ขึ้นผลัดเปลี่ยนกันขึ้น ทำการ กวาดล้าง และผลักดันทหารเวียดนามเฮงสำดิน จน ยึดเนิน538ได้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงหรือบ่าย 2 โมงผมก็จำไม่ได้ช่วงนั้นซึ่งแต่ผมก็ ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้บังคับบัญชาของผมคือสิบโทสมบูรณ์กจิตทองที่ท่านพิการขาขวาขาดและช่วงนั้นก็ท่านร้อยโทกิติเทพเปียสุมัยท่านเป็นผู้บังคับการชก3ส่วนแยกที่4เฉพาะกิจพรานไพรปัจจุบันท่านยศพลโทนะครับผมครับสำหรับยุทธการสุดท้ายที่ทำให้ผม พิการขาด้านขวาและตาด้านซ้ายบอดคือยุทธการบ้านลุมเก้า ซึ่งหน่วยได้รับคำสั่งให้ขึ้นปฏิบัติหน้าที่ที่กองทัพภาคที่ 3ในวันที่ 30 กันยายน 2530 ซึ่งมีกำลังพลขึ้นไปทั้งหมด 5 กองร้อยและ 1 ฐานยิง จะมีประกอบด้วยกองร้อยทหารพรานจู่โจม 910 911 912 956 และ 963 พร้อมกับ 1 ฐานยิงปฏิบัติการขึ้นไปซึ่งได้รับภารกิจให้ไปผลักดัน ทหารลาวให้ออกนอกพื้นที่บริเวณบ้านลมเก้าเนิน1428จะเดินทางไปถึงช่วงค่ำของบ้านที่บ้านลมเก้าก็เป็นเวลาเกือบ6 โมงเย็นนะครับก็พักอยู่ที่บ้านลมเก้า1 คืนตอนเช้า จะใช้เดินเท้าขึ้นไปที่ฐานปฏิบัติการชาติชาย ที่ช่วงติดต่อกับฐานของทหารลาวเป็นฐานย่อยของเขาผมกับเพื่อน กองร้อยทหารพรานจู่โจม 91มันมีอยู่ตอนนั้นมีอยู่48 นายเอาช่วงที่ผมได้รับบาดเจ็บก็คือวันที่12 ธันวาคม 2530 ทางกองร้อยได้รับคำสั่งมาจากชค13ส่วนแยกที่18ให้จากกำลังพล1ชปลบเพื่อพิสูจน์ทราบ ขึ้นพิสูจน์ ว่ามีทหารลาวอยู่ประมาณ1ฐานปฏิบัติการแต่เราไม่รู้กำลังพลของเขาที่ บริเวณ1370ขึ้นไปถึงฐานปฏิบัติการนั้นแต่มันจะยากลำบากเพราะมันจะเป็นเนินเขาสูงนะครับสูง เกือบ10 โมงเช้าครับมีผบ.ชุดซึ่งเป็นผบ.ชุดทหารพรานสุบินเพชรเงินแกเดินนำหน้าไปแล้วก็แกจะเห็น กำลังฝ่ายตรงข้ามอยู่ประมาณ 7-8 คน แต่แกก็ไม่ได้วิทยุไปแจ้งทางกองร้อย จึงปรึกษาลูกชุดว่าเราจะชาร์จเลยไหมเข้ายึดฐานเลยไหม ก็ตกลงกันว่าจะเข้ายึดเลยใส่ไปเบิร์ข้างหน้าแล้วแกก็บอกให้ประจันบานแค่นั้น ก็ลงมือรบกันเลยไม่นานครับประมาณ20 นาทีที่เราปะทะกันแล้วยึดฐานตรงนั้นได้รอกำลังขึ้นมาเสริมขึ้นมาหนุนมายึดมาอยู่ฐานนี้แทน แต่อีกประมาณ30 นาทีไม่รู้อะไรแล้วครับตอนนี้มาทางนั้นมีแต่ปืนใหญ่มาถล่มฐานที่เรายึดได้เขาจะยิงดักหน้าไม่ให้เราไปได้เขาจะ ยิงบีบให้เราถอยไปหาสนามทุ่นของเขาเข้าพื้นที่สังหารของเขาซึ่งในเวลานั้นทหารหน่วยของเรา12 นายขาขาดซึ่งตอนนั้นมีอยู่5 ถึง 6 คน มีทหารพรานจำเริญบรรหารขาซ้ายขาดทหารพรานสำเริงนพุทธาขาซ้ายขาดใต้เข่า ทหารพรานแสวงบัวทองขาดสองข้างใต้เข่า ทหารพรานทศทรงประโคน ขาดขาซ้าย ถึงโคนขา คนที่6คือผมทหารพรานบัววันปุกกลาง ขาขวาขาดใต้เข่าตาข้างซ้ายบอดมือข้างขวาเอ็นขาด แล้วที่เหลือก็เจ็บกันทุกคนแล้วครับเจ็บบาดเจ็บแต่มันก็บางคนก็พอช่วยเหลือเพื่อนได้เราโดนอยู่ประมาณเกือบ30 นาทีชุดเสริมเขาถึงมาช่วยได้อยากจะบอกว่าผมมีความภูมิใจ และดีใจที่มีโอกาสได้รับใช้ชาติ ถึงแม้ร่างกาย จะพิการแต่ผมก็ยังภูมิใจที่ได้ปกป้องอธิปไตยของบ้าน เมืองไทยเราขอขอบคุณที่ให้การสนับสนุนและดูแลความเป็นอยู่ของกระผมถึงแม้ร่างกายจะพิการแต่ผมก็สู้ทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขถึงร่างกายผมจะพิการแต่ใจผมจะไม่ยอมพิการผมจะช่วยเหลือตัวเองจะช่วยเหลือครอบครัวและ ช่วยเหลือสังคมไม่เสียใจ ที่เสียขาเสียตาผมดีใจที่ได้รับใช้ชาติครับผมภูมิใจ ที่ได้เป็นทหารไทยได้รับใช้ชาติได้ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติเพื่อให้ลูกหลานเราได้อยู่ดีกินดีอยู่ที่บัดนี้ ขอบคุณมากครับ
ทหารพรานปฏิญาณเอาไว้ หากใครรุกล้ำนักรบสีดำขยำทันที นักรบสีดำ เลือดแดงแรงฤทธิ์ ปราบราอมิตรฟ้าประกาศสิทธิ หยิบยื่นความตายให้มันทันที ให้มันรู้ดีสีดำนั่นคือความตาย